เดี๋ยวคือที่หนูอ่ะไม่ชอบใช้ทาเพราะว่าอะไรรู้ป่ะถ้าหลานหนูอยู่อ่ะเวลานั้นอ่ะมันชอบมาเล่นกับเราแล้วบางทีมันมาเฝือมันมากัดอะไรอย่างเงี้ย ทาดีใช่ไหม มันมากัดเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็กลัวจะเข้าปากมัน มันชอบมากอดมาเล่นอะไรอย่างงี้ด้วยน่ะ เราก็เลยไม่ค่อยอยากทาที่คิดนะ ก็เลยว่าเราใช้เป็นแบบจุดอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้มันไม่ได้อยู่หรอก กลับวันอาทิตย์นี่เนี่ย ความบันเทิงกำลังจะกลับมา <laughs> ความบันเทิงกำลังจะกลับมาแล้ว จริงๆเขาจะมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว แล้วเขาก็เปลี่ยนแผน ย้ายไปเป็นวันอาทิตย์แทน ไม่รู้ว่าหนูจะมีโอกาสได้ไลฟ์ไหมนะ ถ้าหลานหนูอยู่ ชีวิตหนูจะเร่งรีบกว่านี้อีก บางทีบางวันมันก็โอ้โหไม่เอาประเทศเลย